สวัสดีครับ มาแล้วนะครับกับรายการที่มีแต่ความสนุกแล้วยังมีสาระเหมาะกับครอบครัวในยุคดิจิทัลนะครับกับรายการทันเกมทันเด็กไซเบอร์ ในยุคยุคนี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับในโลกไซเบอร์นะครับเพื่อเข้าถึงลูกหลานก่อนที่จะสายเกินไปเพราะฉะนั้นรายการนี้นะครับเหมาะมากกับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆในยุคดิจิทัลไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับในแต่ละสัปดาห์นะครับเราจะมีทีมการแข่งขันทั้งหมดสองทีมด้วยกันแต่ละทีมนะครับจะมีสมาชิกนะครับเป็นหนูน้อยน้องๆหนึ่งคนแล้วก็พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคู่หูไซเบอร์นะครับแต่ละทีมนะครับต้องผ่านด่านของเราให้ได้เพื่อสะสมเหรียญนะครับให้มากที่สุดถ้าใครสะสมได้มากที่สุดแล้วก็จะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์นะครับซึ่งจะเรียกว่า Champ of the Week ครับเอาล่ะครับวันนี้บอกได้เลยว่าคู่หูไซเบอร์ของเราน่ารักทั้งสองทีมเลยนะครับไปพบกับคู่หูแรกเลยนะครับคู่หูไซเบอร์มาในทีมสเกลเวนเจอร์แม่สาและน้องสเกล
สวัสดีค่ะ
ห่างกันช้าๆอีกทีอีกทีน่ารักดีน่ารักดีไอ้ตรงนี้เอาออกชอบเชิญครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บทับเซเวนเจอร์แซกเธอที่สุด
สเกลเวนเจอร์รักเธอที่สุด
อ่าทีมนี้นะ สเกลเวนเจอร์เชิญเข้าที่เลยนะครับและไปพบทีมที่สองน่ารักไม่แพ้กันนะครับทีมดากอนบอทคุณพ่อบอยและน้องเดชครับ ครับโอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับ
เราไม่ใช่คนดี
แต่หน้าตาดีที่สุด
น่ารักมากๆครับเชิญเข้าที่นะครับและนี่คือสองทีมนะครับทีม สเกล Venture แล้วก็ดากอนบอทนะครับถามคุณแม่หน่อยคุณแม่สาครับน้องสเกลเป็นยังไงเลี้ยงยากไหมฮะ
อืม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ยาก
ค่ะ
เออแล้วน้องสเกลเลี้ยงคุณแม่ยากไหมครับ
อืม
เออ
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้เคยเลี้ยงคุณแม่
ไม่ได้เคยเลี้ยง
คุณแม่เลี้ยงเรา
ค่ะ
ครับ
ดื้อไหมลูกดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
เหรอแล้วคุณแม่สาทำกิจกรรมอะไรร่วมกับน้องสเกลบ้างครับ
เออ ก็มีไปเที่ยวไปอะไรบ้างค่ะแบบ
ครับ
อ่าแล้วมีเล่นเกมกับเขาที่แบบกับแม่ลูกเนี่ยค่ะ
อุ้ย เหรอเล่นเกมอะไรอ่ะน้องสเกลเล่นกับแม่เล่นเกมอะไรครับ
ค่ะ
เล่นเกม
ชื่อว่า
ชื่อว่า
เอาละครับให้มีเวลานะครับจะถูกไปแล้ว
โรบ
Big and Bit
อะไรนะ
บิกแอนบิด
บิดแอนบิดนะสนุกไหมคุณแม่เคยเคยเคยเล่นกับน้องแล้วน้องเขาเล่นแบบไม่ยอมเลิกอะไรอย่างนี้มีไหม
สนุก มีค่ะ
แล้วมีวิธียังไง
ก็ต้องไม้แข็งค่ะ
มาแข่ง
ไม้แข็งค่ะใช้ใช้ไม้แข็งเลยค่ะ
ไม้แข็ง ตีเลยเหรอ
ไม่ค่ะ ต้องดุค่ะ
อ๋อต้องดุนิดนึงแล้วแล้วดุดุอย่างนี้แล้วเขาเขากลัวไหมหรือว่าเขาจะเชื่อเราไหมอ่ะใช้วิธีนั้น
อือฮึ ค่ะ ถ้า ถ้าติดพันมาก ๆ ก็ต้องเสียงดังก่อนค่ะ แล้วก็แบบ
ดังประมาณไหนสมมติอ่ะผมเป็นน้องสเกลแม่ครับ
ใช่ สเกล หยุดได้แล้วลูก
โอ้โหนะครับวิ่งเข้าห้องนอนเลย
<laughs> ก็ยังนะคะ
มีเสียง
ต้องมีครั้งที่สามค่ะ
อ่ะครั้งเอาไปครั้งที่สามอ่ะน้องสเกลแม่
<chuckles> สเกล หยุดหรือยัง
นี่ผมว่าไม่ใช่แค่น้องสเกลกลัวแล้วคุณพ่อคุณพ่อน่าจะกลัวด้วยนะครับคุณแม่ดุไหมลูกน้องสเกล
ดุครับ
ดุครับ เราเคยแบบกลัวแบบกลัวมากไหม
เอ่อ
กลัวไหม
กลัว
ระดับไหนลูก
ก็กลัวระดับไหนหนึ่งสองหรือสามลูก
บางวันก็หนึ่ง บางวันก็สาม
อารมณ์แปรปรวนนะลูกเนาะ ไม่เป็นไรแต่วันนี้ต้องมาร่วมกันนะครับเล่นเกมผ่านด่านสะสมเหรียญให้ได้เยอะๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาถึงทีมนี้นะฮะดราก้อนบอลนะฮะคุณพ่อบอยน้องเดชผมชอบทุกอย่างยกเว้นหูกระต่าย เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ครอบครัวเหรอคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับจะได้มาแบบเหมือนคู่แฝดคู่แฝด
อ๋อคู่แฝดเอ้ยแต่หน้าเหมือนกันนะไว้ทรงคุณพ่อด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งแบบคุณพ่อไหมน้องเดช
เออ
เอาไหม
ก็ได้ครับ
ก็ได้นะครับเดี๋ยวกลับไปตัดเลยนะลูกนะแล้วคุณพ่อบอยฮะน้องเดชเป็นไงฮะ
ครับ เอ่อก็ซนครับเป็นธรรมดาของของเด็กวัยนี้ฮะ
เด็กเด็กผู้ชาย
ใช่ฮะแต่แต่ชอบชอบให้ลูกซนเพราะว่าเขาชอบถาม
ทำไม อืม
อันนี้อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะ
เดชน้องเดชครับ
ครับ
เออคุณพ่อดุไหมฮะ
ไม่ครับ
เหรออุ๊ยนี่แสดงว่านี่เมื่อกี้มีสามข้อเลยนะเมื่อกี้เขาสามข้อเลยนะเราเราเคยโดนคุณพ่อดุไหม
บางครั้งครับ
บางครั้งเหรอฮะส่วนใหญ่คุณพ่อบอยกับน้องเดชนี่ได้ทำอะไรด้วยกันไหมฮะ
เอ่อชอบตีแบดด้วยกันนะฮะที่ที่หน้าหน้าบ้านครับตีเล่นๆนะฮะแล้วก็เอ่อมีเล่นเกมกับลูกบ้างเพราะว่า
ที่แปด ครับหน้าบ้าน ครับ
น้องเขาชอบเล่นเกม
อืม
อ่าคือเล่นเล่นไปเรื่อยเลยอ่ะ
อืมเล่นดึก
โหลดโหลดลบลบโหลดโหลดลบลบไม่รู้เกมอะไรบ้างแต่ว่าก็ชอบบอกว่าอ่าทำได้คะแนนได้ดีป้าอยากโชว์คะแนนเยอะจังเลยขับรถเกมนี้ขับรถหนูเหนียวได้ที่หนึ่งด้วยมาดู
ครับ อ่า
มามาดูหนูหน่อยมาเล่นด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม อื มอย่างนี้ถือว่าดีเคยเคยเล่นแบบเล่นเล่นไม่ยอมเลิกไหมน้องเดช
อืมไม่มีครับ
เคย ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
จริงครับเปล่า
จริงครับ
ไม่จริงอะ <laughs> จริงไหมคุณพ่อ
อ่าไม่ก็คือน้องอ่ะจะมี limit ในการเล่นแล้วเช่นให้เล่นชั่วโมงนึง
ครับ อ่า
ก็เลิกละพอละอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมเอาละน้องเดชวันนี้ต้องต้องช่วยคุณพ่อหรือคุณพ่อช่วยน้องเดชไม่รู้นะที่จะต้องเล่นเกมแล้วสะสมเหรียญไปได้เยอะๆนะครับเรามีทุนการศึกษามอบให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้จะสนุกสนานแน่เลยนะครับเอาละครับพบไปแล้วนะครับคู่หูไซเบอร์สองทีมนะครับเคยอย่างนี้ไหมฮะคุณพ่อคุณแม่เคย ที่บ้านน่าจะน่าจะเป็นไปได้นะที่พ่อแม่เนี่ยให้ลูกๆเนี่ยใช้อุปกรณ์ไอทีนะครับแล้วคุณลูกก็เอาไปเล่นเกมดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ยหลายครอบครัวเจอปัญหามากลูกเมื่อกี้ที่ผมบอกลูกเล่นไม่เลิกทำยังไงหนักใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมเล่นเกมนี้กันครับกับเกม พักเถอะลูก
กติกาเกมที่หนึ่งพักเถอะลูก การแข่งขันรอบที่หนึ่งเกมพักเถอะลูก คู่หูไซเบอร์จะได้ชมคลิป Cyber Story ซึ่งจะต้องทายให้ถูกว่า วิธีการของครอบครัว A หรือครอบครัว B จะทำให้ลูกๆของพวกเขาพักจากการเล่นเกมไปทำกิจกรรมอย่างอื่น แต่ละคนจะต้องทายว่าครอบครัวใดจะทำได้สำเร็จ โดยเลือกการ์ด ครอบครัว A หรือครอบครัว B หรือ No คือทำไม่สำเร็จทั้งสองครอบครัว หากคู่หูไซเบอร์เลือกคลิปตรงกันจะได้รับไปเลย หนึ่งร้อย เหรียญ และถ้าทายถูกว่าเป็น Cyber Story ของครอบครัวใด ที่ทำให้เด็กๆ พักจากการเล่นเกมได้สำเร็จ หรือไม่ได้ทั้งคู่ ก็รับไปอีก หนึ่งร้อย เหรียญ
นั่นก็คือกฎกติกานะครับของเกมพักเถอะลูกนะครับเราจะมาแข่งขันกันในรอบที่หนึ่งนะครับเหตุการณ์เราจะมีเหตุการณ์ให้ดูนะครับเป็นเหตุการณ์ของ Cyber Story จากสองครอบครัวนะครับซึ่งจำลองมาจากเรื่องราวของครอบครัวทีมงานที่เราสำรวจมาแล้วน่าจะเกิดกับทุกๆหลายๆครอบครัวเลยนะครับไปชมเลยนะครับ Cyber Story ทั้งสองเรื่องครับ
สำเร็จ
น้องซันซัน หมดเวลาเล่นเกมของวันนี้แล้วนะครับ รีบมาดื่มนมก่อนเร็วจะได้ไปแปรงฟันก่อนเข้านอนกันลูก ซันซันปิดเสียงนาฬิกาปลุกลูกเสียงดังหนวกหู แล้วก็หมดเวลาเล่นเกมของวันนี้นานแล้วนะครับ
แป๊บนึงครับ ขอเวลาอีกแป๊บนึงนะแม่
แป๊บหนึ่งของซันซันอีกกี่นาทีนะลูก
สามตรงแล้วก็สองกลับหลังหัน โอ๊ย จะหมดเวลาแล้ว
ไม่ใช่จะหมดเวลานะครับแต่วันนี้หมดเวลามาตั้งนานแล้ว เอาล่ะแม่จะจับเวลาที่ซันซันเล่นเกมเกินไปวันนี้ถ้าซันซันเล่นเกมเกินไปห้านาทีพรุ่งนี้ซันซันก็จะเล่นเกมลดน้อยลงไปห้านาที
อ้าวแบบนี้ถ้าเล่นเกินเวลาไปสามสิบนาทีพรุ่งนี้น้องก็จะได้เล่นน้อยลงไปสามสิบนาทีสิครับ
แม่จะจับเวลาแล้วนะครับสาม สอง หนึ่ง
ชอนครับ ลูกต้องทำการบ้านตอนนี้แล้วนะครับไม่อย่างนั้นมันจะไม่เสร็จ
ไม่เสร็จก็ไม่เสร็จเดี๋ยวผมไปเล่าให้มันก็ได้
ไม่ได้นะครับลูกขนาดชอนเล่นเกมชอนยังอยากเล่นด้วยตัวเองเลยแล้วทำไมทำการบ้านไม่อยากทำด้วยตัวเองบ้างนะ
นะพ่อให้ผมเล่นเกมเสร็จก่อนเดี๋ยวผมไปทำการบ้านเลย
เอางี้เอางี้ถ้าชอนทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวพ่อให้เล่นเกมที่ชอบ
อืม นั้นพ่อให้ผมเล่นเกมเสร็จก่อนเดี๋ยวไปทำการบ้านที่ชอบครับ
อ่ะโอเคตกลง
นะครับ และนี่คือ Cyber Story นะฮะเรื่องราวของทั้งสองครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองทีมนะครับต้องดูดีๆนะฮะเรามาเป็นคำถามกันดีกว่านะครับว่าคำถามคือ ครอบครัวใดทำให้เด็กพักจากการเล่นเกมได้สำเร็จ ระหว่าง ครอบครัว A หรือครอบครัว B หรือไม่สำเร็จทั้งคู่คือ no นะครับเลือกการ์ดได้เลยนะครับทั้งสองทีมเลือกแล้วว่าอย่าเพิ่งให้ใครเห็นนะฮะ A B หรือ no นะครับเลือกคำตอบกันมาได้เลยนะครับหลังจากดู Cyber Story ทั้งสองเรื่องแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไม่รู้ว่าทีมเดียวกันระหว่างสเกลเวนเจอร์กับดราก้อนบอลเนี่ยใจจะตรงกันในทีมหรือเปล่านะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชิญครับ เปิดมาเอาละครับ เอา เอาละครับครอบครัวของดราก้อนบอลนะฮะ เลือก A น้องเดชเลือก A คุณพ่อเลือก No เลยส่วนทีมนี้นะฮะทีมสเกลเวนเจอร์นะฮะสเกลเวนเจอร์นะฮะคุณแม่สานะครับกับน้องสเกลคุณแม่สาเลือก B แล้วก็น้องสเกลเลือก B นะครับตรงกันมาถามความคิดเห็นก่อนทำไมถึงเลือก B ฮะ
เพราะน้องชอบการต่อรองค่ะ ถ้าแบบโอเคถ้าให้ หยุดอ่าแล้วถึง ไปไปทำกิจกรรมที่แม่บอกก่อนแล้วคือโอเคเขาก็จะ
อืม
หยุดตามอย่างนั้นก็คือเขาจะได้เล่น ค่ะแม่จะให้เล่นตามที่ที่เขาบอกค่ะ
อ๋อเราก็ต้องมีเหตุผลหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนน้องสเกลครับทำไมถึงตอบข้อ B ครับ
เออ
เพราะว่า ถ้าแม่ดุจะยอมไปทำกันบ้าน
อืม ถ้าแม่ดุจะยอมไปทำการบ้าน
หรือตอนที่แม่พูดเสียงดัง เดี๋ยวก็จะไปทำกันบ้านเหมือนกัน
เอาตั้งแต่แรกใหม่ลูก คืออะไรนะคืออะไรนะคือไม่ชอบให้แม่ดุอย่างนี้ป่ะไม่ชอบให้แม่แบบดุใช่ไหม
พอแม่สั่งก็จะ
ใช่ครับ
เออถ้าแบบสั่งเราไม่ไม่ค่อยนั่นนะใช่ไหม
ทำ
ใช่ครับ
ใช่ครับนะฮะอ่ะสเกลเลือก B คุณแม่เลือก B ใจตรงกันนะครับเอาละครับมาถึงทีมนี้นะฮะมาที่ทีมดราก้อนบอดกันบ้างนะฮะคุณพ่อบอยและน้องเดชนะฮะคุณพ่อบอยฮะทำไมถึงเลือกข้อโนฮะ
ครับ เอ่อเพราะโจทย์บอกว่าทำให้ลูกหยุดใช่ไหมฮะอ่ะพักเล่นเกมอันแรกลูกไม่ยอม
พักเล่นเกม อืม
อันหลังลูกบอกว่าเดี๋ยวเล่นเกมจบก่อนยังไม่หยุดไงก็ยังไม่หยุดไง
อืม ทั้งสองก็เหมือนจะใช้วิธีแบบนี้อาจจะ
ก็ อ่าใช่ครับก็เลยมองเป็นแบบนี้ใช่อาจจะไม่หยุดก็ได้
ลูกอาจจะไม่หยุดก็ได้ถ้าเป็น ถ้าเป็นเราอ่ะเราจะใช้วิธีไหน
เอ่อ ให้หยุดเลยครับ <laughs> ให้หยุดเลยให้หยุดเลย
ให้หยุดเลย <laughs> ทำยังไงให้หยุดเลยให้หยุดนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจอาจจะแบบมีมีข้ออ้างว่าเอ้ยเดี๋ยวป้าต้องใช้คอมต่อหรืออ่าหรือหรือเดี๋ยวใช้มือถือต่ออะไรอย่างเงี้ยอ้างไปก็ได้
อ่า อ่า อ้างไปอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าแบบไปบังคับมากๆอาจจะไม่มีผลก็ได้
อ่าครับผม
ส่วนน้องเดชน้องเดชครับทำไมถึงเลือกข้อ A ครับ ครอบครัว A
บอกว่าจะนับเวลา
อ๋อเอาเวลามาที่กำหนด
แล้วพรุ่งนี้ก็
เลย
ลดเวลา
คือมีข้อเขาเรียกว่ามีข้อต่อรองในการที่แบบอ่ะถ้าจะเล่นเดี๋ยวมีมีต่อให้ด้วยคิดว่าจะหยุดใช่ป่ะถ้าเป็นเราเราหยุดไหม
อ๋อ อ่า
หยุดครับ
เอ้ยเป็นเด็กดีจังเลยถ้าเป็นเราเราหยุดไหม
หยุดครับ
หยุดหยุดกี่วัน
หยุด เอ่อ
เสาร์อาทิตย์หยุดไหม แล้วขัดตะเลิกหยุดไหมลูก
หยุด
หยุดนะครับผมชอบน้องสเกลมากเลยนะครับเอาละครับข้อนี้ตอบมานะครับก็คือแม่สากับน้องสเกลเนี่ย ตอบข้อเดียวกันนะครับแล้วก็พ่อบอยกับน้องเด่นพ่อบอยโนและเอนะฮะเรามาเฉลยกันนะครับใครจะได้กี่เหรียญนะครับไปชมกันเลยครับ
ก็ได้ครับแม่ซันซันเลิกเล่นเกมแล้วก็ได้แต่แม่ห้ามหักเวลาเล่นเกมของซันซันพรุ่งนี้เลยนะครับ
โอเคได้ครับ แต่ต่อไปซันซันต้องรักษาเวลานะครับ เสียงนาฬิกาดังปุ๊บ
ซันซันจะอยู่เล่นเกมปั๊บเลยครับ
โอเค ดีมากจ้า งั้นรีบดื่มนมก่อนนะ จะได้ไปเข้านอนกันลูก
ครับแม่
Yes มาเริ่มอย่างนี้สิอ้อลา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 
ชอนครับยังเล่นเกมไม่เสร็จอีกเหรอครับลูก
ยังคะผมเพิ่งเจอตัวบอล mission ที่สี่สำเร็จ
มันมีทั้งหมดกี่ด่านนะครับเนี่ย
สิบด่านครับแต่พอผมได้จบสิบด่านเดี๋ยวไปทำการบ้านเลย
สิบด่าน ไม่ได้ทำการบ้านกันแล้วคืนนี้
พ่อแม่ควรทำข้อตกลงและเวลาล่วงหน้า เช่น ให้ลูกทำการบ้านก่อน จึงจะได้มือถือหรืออุปกรณ์เล่นเกม ถ้าทำเสร็จแล้วจะได้เล่นตามที่ตกลงเวลากัน หนึ่ง ชั่วโมงทุกวัน โดยอาจจะมีเทคนิครางวัลเพิ่มเติม ถ้ารู้หน้าที่ทำการบ้านโดยพ่อแม่ไม่ต้องเตือน ให้ชื่นชม และอาจจะให้รางวัลความตั้งใจในรูปแบบอื่นๆ เช่น สะสมแต้มแลกของ หรือให้เป็นเวลาสะสมได้เล่นหรือใช้มือถือได้เพิ่ม สำหรับวันหยุด สิบห้า นาที นอกจากนี้เมื่อเด็กพยายามหยุดได้ตามเวลาให้ชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือกอดชื่นชมก็ได้ที่ลูกได้พยายามทำตามกติกา และควบคุมเวลาตามที่ตกลงกัน และชวนทำกิจกรรมอื่นร่วมกัน
นั่นแหละครับเฉลยของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาสรุปเหรียญกันนะครับทีม สเกลเวนเจอร์ นะครับ ต่อไปตรงกันนะครับได้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับและผิดทั้งคู่เลยนะครับคนหนึ่งตอบตอบ B คนหนึ่งตอบ B ตรงกันได้ร้อยเหรียญนะครับแต่ไม่ถูกทั้งคู่เพราะฉะนั้นรวมทีม สเกลเวนเจอร์ นะครับได้เหรียญจากข้อนี้ไปหนึ่งร้อยเหรียญครับ และมาทีมดากอนบอทนะฮะนี่ ตอบไม่ตรงกันนะครับคุณพ่อตอบ no คุณน้องเดชนะฮะตอบ A นะฮะเพราะฉะนั้นตอบไม่ตรงไม่ได้เหรียญไปนะครับแต่มีถูกหนึ่งคนคุณน้องเดชนะฮะตอบข้อ A ได้ไปหนึ่งร้อยเหรียญครับ แอคแอคเลยแอคเลยตอบถูกแอคเลยนี่รูปหล่อขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับสเกลเวนเจอร์กับดากอนบอทนะฮะตอนนี้มีเหรียญนะฮะหนึ่งร้อยเหรียญเท่ากัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจยังมีอีกหนึ่งภารกิจโอเค
ก็ดีใจ
นะสู้ไหมสู้ไหม
สู้
<laughs> นะครับนะเอ้ยถามจริงคุณพ่อบอยน้องเดชน้องน้องเดชชื่อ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 จริงว่าอะไรฮะ
ครับ ชานนท์ครับ ชานนท์
ชานนท์
ครับ
แล้วชื่อเล่น
น้องเดชครับ
มาจากไหนครับพ่อ
มันเป็นแบบว่า
<laughs> คือไม่เกี่ยวอะไรกับชากับนนท์เลยนะ
มันเป็นแบบว่าแบบเออเหมือนหมอดูดูให้ว่าอักขระตัวเนี้ยเหมาะกับวันเดือนปีเกิดของเขา
อืม ครับ
แล้วก็เลยต้องชื่อชานนท์
ชานนท์แต่ชื่อเล่นชื่อเดช
ใช่ครับ น้องเดชครับ
แล้วสเกลนี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับลูก
ชื่อจริงชื่อ สเกล
ชื่อเล่นน่ะ
ชื่อเล่นชื่อสเกล
ชื่อชื่อเดียวกับชื่อจริงเลยฮะอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อสเกล
ชื่อจริงใช่
คุณพ่อเป็นคุณพ่อเป็นนักดนตรีป่ะฮะ
เป็นสถาปนิกค่ะ
เป็นสถาปนิกอ๋อสเกลอ๋อนึกว่าสเกลแบบโดเรมีไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาเริ่มข้อที่สองกันภารกิจที่สองกันนะครับอยากจะบอกว่าในยุคยุคนี้นะฮะเด็กๆนะฮะในยุคนี้บอกได้เลยว่า คอมพิวเตอร์กับสมาร์ทโฟนนี่ถือว่าเป็นอาหารหลักเขาเรียกว่าทุกคนต้องมีเลยนะครับผู้ปกครองเนี่ยอาจจะน้องเอาไปแล้วก็อาจจะบางทีเอาของคุณพ่อบ้างเอาของคุณแม่ไปบ้างเนี่ยเอาไปเล่นเกมเอาไปดูวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่น่าสังเกตแล้วก็น่ากลัวมากอย่างหนึ่งคือเวลาเอาไปดูพวกนี้แล้วเนี่ยโฆษณาบางทีโฆษณามันเข้ามาโดยที่แบบมันไม่ได้กลั่นกรองว่าเอ้ยโฆษณาเหมาะกับเด็กอายุเท่านี้อายุเท่านี้ไม่ได้กลั่นกรองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะประสบปัญหามากๆบางทีเคยไหมฮะคุณพ่อ
เคยเคยครับ
เคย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 น้องเดชเขาดูพวกวิดีโออะไรฮะ
เอ่อมันแบบบางทีมันมีแบบวิดีโอแบบว่า สิบแปดบวกมันหลุดเข้ามาอะไรอย่างนี้
คุณพ่อดู
ไม่น้อง
พ่อดูแต่มันหลุดมา
คือน้องน้อง น้องไม่รู้ไงเขาเขายังเล็กไงแต่เขาก็ดูแบบว่าบางทีดูคนท้อง
ครับ อ่า
อ่าแต่ว่าก็ก็ดูอยู่นั่นอ่ะ <laughs> คนท้องอะไร
อ่ะ มามามาพึบเลย
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากจะให้ดูเพราะว่าบางทีมันภาพมันไม่โอเคฮะ
อ่ะแล้วคุณพ่อทำอย่างนี้แก้ปัญหาไงอะครับ
ก็เอ่อ ต้องคอยต้องคอยดูอะครับ
คอยดูเขาเคยแบบแอบไปเล่นคนเดียวไหม
ใช่ครับ มีครับมีครับก็คืออยากดูอีกอยากดูอีกไง
เล่นคนเดียว <laughs>
อยากดูอีก
น้องทั้งเด็กเคยแบบขอโทษนะขอเคยเจอแบบแบบสิบแปดบวกอย่างนี้เลยเหรอ เหรอแล้วเราทำไงเราเรียกพ่อไหม ดูต่อด้วยนะฮะนี่แหละเราต้องมาหาวิธีการแบบว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงว่าเอ้ยบางทีแบบเอ้ามันหลุดจริงเพราะว่าบางทีมันมามันมาโดยเราไม่ได้ตั้งใจถูกไหมฮะแล้วคุณแม่สานะฮะน้องสเกลเขาเขาได้ดูวิดีโอแล้วเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีเหมือนกันค่ะ ก็ต้องคอยแบบคอยดูอยู่ คอยอยู่ อยู่ใกล้ ๆ คอย
บอก
บอกคอยเตือนเนี่ยค่ะ
ครับผม
บางครั้งก็ เอ่อ เล่นเกมอยู่มี มีเกมอื่นแทรกขึ้นมา คือเกมที่มันรุนแรง เงี้ย เขาก็คลิกโหลด โหลด โหลดเต็มเครื่องเลยค่ะบางครั้ง
โหลดเลยสเกลโหลดเองเลยเหรอลูก
<chuckles>
โหลดเองไหม เวลาโหลดเกมเราโหลดเองไหมครับน้องสเกลครับ
โหลดเอง
อ่า โหลดเองแล้วไง
เองครับ
แล้วถ้าถ้าคุณแม่ลบทุกอันแม่คุณแม่ถ้า ถ้าโหลดอันนึงขึ้นมา
ครับ
ถ้า ถ้าจะ
เคยคุณแม่เคยลบเกมเราไหมเราโหลดมาแล้วคุณแม่ลบไหม
ลบ
ลบแล้วทำไง
ลบแล้วมีเกมหนึ่งขึ้นมา
ครับ
มัน
โหลดไหม
มัน เกมมีประโยชน์
อ๋อถ้าเราเราจะหาเกมที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ถึง
ใช่ถ้าถ้ามีดาวขึ้น
ครับ ดาวขึ้นแล้วไง
จะ มีดาวขึ้นจะซื้อ
เคยซื้อเองไหมเคยซื้อดาวไหม
จะ แต่ง มี
ครับลูก
มีการแต่งโรบอทด้วย
อ๋อก็คือเขาเขามีซื้อแบบซื้อซื้อเองได้ไหมจริงๆผมผมไม่ทราบจริง
มันมันโหลดเกมฟรีก็จะมีให้ใช่ค่ะ
อ๋อโหลดส่วนใหญ่จะเป็นโหลดเกมฟรี
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะแต่เราแต่เราสามารถลบได้ป่ะ
ใช่ค่ะแม่ก็ไปอันไหนที่ไม่เหมาะสมก็คือก็เป็นเกมของเด็กๆนี่ค่ะอันแต่เลือกแม่ก็ต้องคอยเลือกค่ะว่าอันไหนไม่เหมาะสมก็ต้องลบค่ะ
อืม อืม เอาละครับและคราวนี้นะฮะเกมเกมนี้แหละที่จะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้เป็นตัวอย่างการแก้ปัญหาและการภารกิจที่สองของเรากับเกมอย่างนี้ต้องแบน
กติกาการแข่งขันรอบที่สองเกมอย่างนี้ต้องแบนกติกาการแข่งขันในรอบที่สองนี้ก็คือเด็กๆจะต้องถอดรหัสให้กับอุปกรณ์สองชิ้นจากนั้นให้นำรหัสที่ได้ใส่ลงในเครื่องอุปกรณ์ แล้วนำเครื่องนั้นมาให้คู่หูไซเบอร์ทีละอุปกรณ์โดยคู่หูไซเบอร์จะต้องมาทำการตั้งค่าการป้องกันความเสี่ยงจากเนื้อหาที่ไม่ปลอดภัยหรือการสูญเสียเงินที่อาจจะมากับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันซึ่งอาจจะเป็นภัยต่อลูกหลานภายในเวลา ห้า นาที การตั้งค่าสำเร็จ หนึ่ง อุปกรณ์มีค่า หนึ่งร้อย เหรียญ หากทำได้ครบทั้งสองอุปกรณ์รับไปเลย สองร้อย เหรียญ นอกจากนี้ยังมีโบนัสพิเศษให้กับทีมที่ทำถูกต้องครบทั้งสองอุปกรณ์และทำได้เร็วกว่าจะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย เหรียญ ดังนั้นทีมที่ทำได้สำเร็จครบและเร็วกว่าจะได้รวมเหรียญคะแนนสะสมมากถึง สี่ร้อย เหรียญกันเลยทีเดียวครับ
และนั่นคือกฎกติกาของเกมอย่างนี้ต้องแบนนะครับนะฮะตอนนี้อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วคุณลูกนะฮะเป็นการถอดเขาเรียกถอดถอดรหัสนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนแบนนะครับเอาละครับเมื่อกี้นะฮะเหรียญของเราสองทีมเสมอกันอยู่นะครับอันนี้ทำให้ได้เยอะๆแล้วกันนะจ๊ะอ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วมาเชิญเข้าประจำที่ครับ อ่าประจำที่เลยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งจับนะเอามืออย่างนี้ก่อนเอามือชูขึ้น อ่าแตะไปที่หัว แล้วก็หมุนตัวหมุนตัวก่อนเป็นการวอร์มกันการเล่นเกมก่อนนะอ่า โอเคไหมโอเคอ่านี่ ปึ๊บ มา พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
สอง
ได้ลูกช้าๆใจเย็นๆ
สาม
ไปแล้วอีกขั้นไปแล้วอ่า อ่า ได้ไหมลูกไม่ต้องรีบนะลูกนะ ไปเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับได้ชมความน่ารักสดใสของทั้งน้องสเกลและน้องเดชกันแล้วตอนนี้จะเข้าสู่การแข่งขันแบบจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับจะได้เห็นโหมดความมุ่งมั่นตั้งใจของคู่หูไซเบอร์ทั้งสองทีม ใครจะถอดรหัสได้เสร็จก่อนกัน และทีมใดจะบล็อกหรือแบนได้เร็วกว่ากัน กับภารกิจอย่างนี้ต้องแบน และมาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ คุณพ่อคุณแม่ ร่วมมือกับลูกๆฝ่าด่านเกม coding กับภารกิจร่วมด้วยช่วยคิดสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อย่าลืมมาติดตามเชียร์น้องสเกลกับน้องเดชในรายการทันเกม ทันเด็กไซเบอร์ ตอนต่อไปกันด้วยนะครับ